สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาที่ตลาดนัดเลียบด่วนนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายสัตว์น้ำนะครับ ก็จะมีเต่ามีตะภาพ เจอปลาปักเป้าด้วย แต่ว่าก็จะมีพวกปลาสวยงามตัวเล็กๆด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูเต่ากัน มาเลือกเต่ากันครับทุกคน นี่นะวิธีการเลือกซื้อเต่า เต่าที่นิ่งๆอย่างเงี้ย อันนี้ตอนกลางคืนเนาะ ถ้าไปจตุจักรเนี่ย ตัวไหนที่ว่ายน้ำอยู่แข็งแรงแข็งแรงเนี่ย เราก็เลือกตัวนั้นก่อนได้เลย หรือตัวไหนที่ปีนเก่งๆหนีเก่งๆนะครับ ดูซิว่าเราจะเลือกได้ออกมาเป็นยังไงบ้างนะ อย่างที่หนุ่ยเล็งไว้ก็จะมีตัวที่ว่ายน้ำเก่งๆหนีเก่งๆเนี่ย <coughs> นี่เลย ดูว่าตาบวมไหม ขามีแผลไหม เราดูได้หมดเลยนะครับทุกคน ถ้าร้านไหนไม่ให้ดูเราไม่ต้องซื้อนะ
ที่เป็นเจ้าของนะลูกเพราะตรงท้องเนี่ย
นี่นี่ป้าเขามาช่วยดูด้วย
ลายมันจะไม่เหมือนกันเลย ใช่เห็นปะลายไม่เหมือนกันสักตัวก็คือหนูเป็นก็คือเป็นของหนูคนเดียวเลยก็คือจะเป็นลายนี้เลย
อันนี้หนุ่ยมาอัดเสียงทีหลังนะครับ ตอนไปถ่ายก็ไปถ่ายเพราะว่า อันนี้ บางทีเราอยากพูดบางอย่างที่พูดที่ร้านไม่ได้ ก็คืออย่างเต่าเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ตาบวมๆนะ นี่เลยเห็นปะ น้องตาจะแบบว่าโตกว่าปกติ เห็นปะนูนๆ ว่ายน้ำจะแบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ตัวไหนที่ดื้อๆเก่งๆอ่ะนั่นแหละ เลือกเลือกดูแล้วก็ ดูตาที่แบบเปรียบเทียบกันเลยมันจะเห็นชัดนะ ตัวไหนตาบวมตัวไหนตาไม่บวมอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาสองตัวนี้นะ เราคิดว่ามีตัวหนึ่งตาปกติแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นสองตัวที่ดูดีที่สุดในนี้ละ บางทีไม่ได้เป็นจากที่ร้านเขานะ บางทีอาจจะเป็นจากการที่ ที่เขาเพาะเลี้ยงมาน่ะ มันก็มีเต่าแข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้างปกตินะครับ หรือบางทีก็อาจจะมาจากพอมาอยู่ร้านเขาหลายๆวันแล้วไม่ได้ตากแดดอะไรอย่างเงี้ย ปักเป้าก็มี แต่ปักเป้าเราเลี้ยงไม่เป็น เราพยายามเลี้ยงหลายรอบแล้ว แล้วก็มีการ มีคนมาคอมเมนต์ก็ถูกต้องนะครับ คือหนุ่ยก็เลี้ยงไม่เป็นก็หยุดเลี้ยงดีกว่า อยากเอาไม้น้ำไปแต่กลัวมันจะไปเน่าจังเลย มีตะภาพด้วยแต่ตะภาพไม่น่าจะซื้อนะ เพราะว่ามันดุ
แล้วก็มีอาหารเต่า
นี่อุปกรณ์ก็มีนะครับ แต่ร้านไม่ได้ใหญ่นะครับ มีสองร้านติดกัน แต่หนุ่ยเลือกร้านนี้นะ
อันนี้เหรอ
เอาอาหารติดไปด้วยแล้วกัน นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็ลองเลือกซื้อดูนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวเราไปทำบ่อเต่าให้ดูกันนะครับ บ๊ายบาย